กลมแล้วค่ะ คันแก่กว่านี้เพิ่นก็สิเป็นแตกเนาะค่ะเนาะ กล้วยทับทิมเนาะค่ะเนาะทับทิมสี สวัสดีค่ะวันนี้ โอ้พบกับช่องผู้เสียน้ำดิน Channel จ้าค่ะ ในเวลามาเลาะหัวเลาะสวนนะจ๊ะเนาะค่ะ หลังจากเอาดอกงอนน้องควายเขาขอกนะจ๊ะเนาะ ค่ะ ก็เลยแวะมาเลาะสวนเฮาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ค่ะเมื่อวานยังเลาะบ่ทันเบิดเนาะค่ะเนาะเหลือโซนข้างหลังบ่ทันได้มาเนาะค่ะ ฝรั่งลูกนี่ก็กินได้แล้วบ่ได้ห่อเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ แล้วเลาะเบิ่งกล้วยก็เฮาก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะ กล้วยหลังสวนเฮาเนาะค่ะ ค่ะ น้ำก็ลดลงเรื่อยๆค่ะ ในสวนของเฮาเนาะค่ะเนาะบ่มีน้ำอื่นมาเติมนะคะเนาะ น้ำฝนก็เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ ค่ะ กล้วยหลังสวนของเฮาเนาะค่ะเนาะก็นี่ค่ะ กล้วยทับทิมเนาะจ้ะเนาะค่ะทับทิมหลังสวน หลังสวนเฮาก็ออกเครือหลายหวีละหลายเครือเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ทยอยทยอยกันออกค่ะส่วนมากจะเป็นกล้วยไม้อยู่โซนนี้เนาะจ้ะเนาะค่ะ เพิ่นก็ทยอยออกเครือออกลูกกัน ค่ะนี่ค่ะ เป็นรุ่นๆไปเนาะจ้ะเนาะค่ะ รุ่น ใหญ่ก็ได้ตัดไปแล้วเนาะจ้ะเนาะค่ะนี่ก็อีกรุ่นหนึงค่ะนี่ค่ะ ทับทิมสีม่วงเนาะจ้ะเนาะค่ะนี่ค่ะ ค่ะหนามไม่ อ่าอุ้ยอุ้ยมืนนะคะเนาะหนามนี่ นี่ค่ะ ในที่หว่างในสวนเฮานี่ค่ะก็ยังยังมีอยู่นะคะเนาะก็ ค่อยๆสิลดไปเรื่อยๆแหละจ้ะนี่ค่ะ พามาเบิ่งกล้วยของเฮาโซนหลังสวนนะจ๊ะเนาะค่ะ นี่ค่ะนี่ก็เริ่มสิแก่ได้จ้ะเนาะจ๊ะเนาะนี่ค่ะลูกเพิ่นก็ก้มแล้วค่ะ อันแก่กว่านี้เพิ่นก็สิเป็นแตกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ กล้วยทับทิมเนาะค่ะเนาะทับทิมสีม่วงเนาะจ๊ะเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ก็เป็นอีกนี่ก็เป็นอีกเครือหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่สวยค่ะนี่ค่ะ ทับทิมสีม่วงของเฮาเนาะอันนี้ม่วง ม่วงอีหลีเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะบ่มี สีอื่นเลยค่ะ มีอยู่สองอย่างค่ะเนาะทับทิมสีม่วงกับสีเขียวค่ะ ค่ะรสชาติก็เหมือนกันละจ้ะค่ะ รสชาติหอมหวานเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งออกใหม่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะหน่วยเพิ่นเนาะค่ะ ไปไปไปเจ้าเลี้ยงนี่ค่ะออกมาของเราก็ตามมาเนาะค่ะเนาะ จะเปิดติดตามมาเห็นอย่างไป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  นี่ค่ะ โอ้ยเนาะสิมานำเฮ็ดหยัง เบิ่งเจ้าเฉากล้วยนี่กะโอ้ยเนาะค่ะนี่ค่ะ ให้ยานตกเนาะค่ะเนาะนี่กะนี่เป็นหนามเนาะจ้ะเนาะค่ะ ก็ค่อยๆเลาะมาเนาะค่ะเนาะ ตอนน้ำลดใหม่ๆกับปากกายางเนาะค่ะเนาะยานมือเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเพิ่นกะ ยานลื่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ก็คือทับทิมสีเขียวของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะลูกเพิ่นก็หลายๆค่ะแม่เพิ่นก็ตัดเครือไปแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ ไป ไปต่อจ้ะไปต่อนี่ค่ะ ยางกันลำบากแน่นะจ๊ะเนาะยานตก อ่าหล่องเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะสนามเพิ่นกำลัง รถใหม่ๆกับพื้นที่ก็ยังไม่พันมีหลายเป็นไดเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะยังมีหนามอยู่เนาะจ้ะ อันนี้ก็ทับทิมสีเขียวเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ ต้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่แม่เพิ่นก็ตัดไปแล้วเนาะค่ะนี่ค่ะ ค่ะไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ค่ะค่อยๆย่างเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ก็อะโวคาโดนะจ๊ะเนาะค่ะต้นนี้เนาะจ้ะ ค่ะ เริ่มใหญ่แล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ หลังสวนของเฮาเนาะค่ะ ย่างยากลำบากแน่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะย่านตกเนาะค่ะ น้องมาของเฮาก็แล่นในกุ่นแซวแซวอยู่เนาะจ้ะ นี่ค่ะพาไปเบิ่งประกอบน้ำเฮาเนาะค่ะเนาะ เฮามาวังหันหน่วยเพิ่นน้อยๆค่ะ เฮาไปเบิ่งว่าหน่วยเพิ่นสิใหญ่คือหยังเนาะค่ะเนาะ ประกอบน้ำโอ้ยทับทิม สีม่วงอันนั้นก็เกแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ แล้วแต่สิได้ตัดต่อไปเนาะค่ะเนาะ แก่แล้ว นี่ค่ะก็สิพามาเบิ่ง นี่ค่ะ มองหันลูกเพิ่นสิเป็น หน่วยเล็กๆค่ะมากอกน้ำของเฮาโอ้เริ่มใหญ่แล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะนี่ค่ะดกอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ กอกน้ำเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ รสชาติดีแล้วจ้ะเนาะนี่ค่ะ กินกับพริกเกลือนะคะเนาะนี่ค่ะ ดกนะคะเนาะต้นนี้เพิ่นก็มีให้กินเรื่อยๆนะคะเนาะนี่ เพิ่นก็เริ่มดอกต่ออีกเนาะจ้ะนี่ค่ะ ลูกใหญ่ก็มีแล้วจ้า นี่ค่ะ ให้เบิ่งนะคะเนาะ นี่ค่ะลูกใหญ่ของเพิ่นนะคะเนาะ สิพอกินแล้วจ้ะนี่ค่ะ มีหลายรุ่นเนาะจ้ะเนาะมะกอกน้ำต้นนี้ค่ะมีกินทั้งปีเนาะจ้ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะไปต่อจ้านี่ค่ะ นี่ก็ผ่าน ฝรั่ง ยายเป็นห่อไว้นะคะเนาะอันนี้ฝรั่งไรเม็ดนะจ๊ะเนาะค่ะ ฝรั่งไรเม็ด ยังไม่ใหญ่นะจ๊ะเนาะกำลังจะมัดนะคะเนาะนี่ค่ะ ส่วนนี้เป็นฝรั่งไรเม็ดกับฝรั่งกิมจูนะคะเนาะค่ะนี่ค่ะ ค่ะปลูกปนๆกันไปกับกล้วยเฮานี่ละจ้านี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งลูกนี้กันนะคะเนาะ ฝรั่งกิมจูเฮานะคะ ลูกไม่ใหญ่ดอกจ้ะลูกน้อยๆแต่ว่าหวานกรอบแล้วค่ะเนาะมึงสิได้บ่เนาะค่ะแล้วลองแกะเบิ่งกันค่ะเนาะ ค่ะ ลองแกะเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะยังบ่ทันได้หรอกจ้ะนี่ค่ะยังเขียวอยู่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะมัดไว้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิมัดไว้ ค่ะ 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 นี่ค่ะท่างนี้ก็ดกค่ะดกใส่ได้อยู่นะคะเนาะฝรั่งกิมจูนะคะเนาะ นี่ค่ะ ยังบ่ทันได้นะคะเนาะยังคิดบ่ทันได้เนาะจ้า ค่ะ ส่วนหนึ่งก็เก็บไปเลยค่ะเก็บเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะ ฝรั่งกิมจู นี่ค่ะ ค่ะ ก็มัดไปเรื่อยๆนะคะเนาะมันก็มีลูกให้เฮาได้มัดเพิ่นไปเรื่อยๆแล้วก็ได้เก็บไปเรื่อยๆนะคะมีหลายรุ่นเนาะจ้ะเนาะฝรั่งกิมจูของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พายางมาเบิ่งบรรยากาศรอบนอกสวนเฮาเนาะจ้ะเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้บรรยากาศ เย็นสบายค่ะลมหนาวกำลังมาเนาะค่ะเนาะค่ะ เขาก็หัวลมเบิดแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ หน้าเขาข้างๆสวนเผาเฮาเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ ลมเบิดละจ้านี่ค่ะ เขาลมเบิดลมมาแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเมื่อวานค่ะลมมา เขาว่าลมเบิดเนาะค่ะเพิ่นนักห่วงเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะแต่กะว่าเป็นหยังดอกจ้ะเพราะว่าน้ำมันเบิดแล้วละจ้ะ น้ำ หมดแล้วค่ะ นี่ค่ะก็เหลือรอการเก็บเกี่ยวเนาะค่ะเนาะ ค่ะอีกบ่นานเกินรอเนาะค่ะเนาะ น้องงัวน้องควายเฮาเฮาก็สิได้มีพื้นที่หากินเนาะจ้ะบ่ได้ยากลำบากกับหญ้าให้เพิ่นกินเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ค่ะ ค่ะ ค่ะเฮาขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะค่ะก่อนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาจ้ะให้ช่องของเฮาค่ะพุทธเกษตรHomdin Channel จ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาในคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะจ้าเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ